ทุกคนทางไปวัดหน้าพระเมรุวัดศรีโพใช่ไหมกรุงเก่าทราเวลเลอร์ลอจรีสอร์ทที่พักโรงแรมที่ดีที่สุดที่จะเดินทางไปประตูแห่งกาลเวลาก็ประมาณกิโลกว่าไปวัดเชิงท่าก็เก้าร้อยเมตรไปวัดโคกพญาอวัดตะไกรที่นางวันทองปลงศพโดนปลงศพที่นั่นนะฮะนี่เราสามารถเดินออกมาตรงนี้ใช่ไหมข้ามไปวังหลวงพระที่นั่งสุริยะอมรินทร์อยู่ตรงนี้เองแล้วก็วังหลวงดูสิโดนพม่าเผาเราจะเจอต้มเลือดหมูป้าแอลแม่ติ๋วใช่ไหมแม่ติ๋วนี่ต้องมานะทุกคนเขาบอกอร่อยมากหมดไวมากอ่ะทุกคนจ๋านี่ฮะบรรยากาศตรงนี้เป็นวัดธรรมิกราชหาไม่ยากเลยทุกคนจ๋านะฮะนี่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 บรรยากาศริมแม่น้ำฮะ ริมแม่น้ำทุกคน นี่ฮะลูกค้ามาตลอดเพราะทำเลทองมากนั่งกินชมวังหลวงไปที่พม่าเผายับเยินเลยทุกคนนี่ฮะ แล้วก็ถ้าเกิดข้ามสะพานนี้ไปใช่ไหมก็วัดหน้าพระเมรุแต่ถ้าเกิดข้ามสะพานมันมีสองสะพานตรงนี้เป็นวัดกุดีทองทุกคนเป็นวัดในประวัติศาสตร์ด้วยทุกคนนี่ฮะ วัดกุดีทองนี่ฮะสะพานเห็นไหมฮะ ก็จะเจอนะฮะต้มเลือดหมู แม่ติ๋วคุณติ๋วอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะเรียกนะฮะแต่ป้าเนี่ยฮะเขาทำแบบฝีมือสุดๆนะฮะนี่ต้นพุทราฮะทุกคนจ๋า ซึ่งข้างในจะมีต้นพุทราเห็นไหมเต็มเลยเนี่ยต้นพุทราทั้งนั้นเลยที่สมัยก่อนเขารบกันนะมาเอ่อช้างของสมเด็จพระนเรศวรเสียหลักจำได้ไหมก็เลยดันต้นพุทราสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เลยชนะเลยฮะทุกคน ชนะเลยเห็นไหมเนี่ยฮะจะเจอตรงนี้สะพานวัดหน้าพระเมรุอยู่ตรงนี้ถ้าตรงไปก็วัดกษัตริยารามวัดเอ่อไปเจดีย์ศรีสุริโยไทยก็ไปทางนี้แต่ถ้าเราสายไปทางซ้ายตรงนี้นะฮะก็จะไปหัวรอ นะฮะวันนี้วัดธรรมิกราชเห็นตรงนี้เลยเนี่ยวัดธรรมิกราชทะลุกับงานอุทยานเอ่ออุทยานมรดกโลกก็ไปได้ฮะเมื่อวานจะมีคนขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านนี้เลยฮะวังหลวงเป็นทางลัดแล้วก็ออกมาทางเล็กๆเห็นไหมฮะตรงนี้มันจะมีทางเล็กๆตรงต้นไม้คนต้นไม้จะมีทางเข้าไปได้เลยฮะไม่ต้องไปอ้อมโลกงั้นเราจะสามารถสามารถชมนึกภาพชัดได้เจนขึ้นนะฮะเห็นภาพชัดขึ้นว่าวังเก่าของเราเนี่ยโอ้โหขลังมีมนต์ขลังมากๆเลยเห็นไหมลูกค้ามาตลอดเลยฮะทุกคน นะฮะ นี่ทุกคน นี่ไป เดี๋ยว นี่ฮะต้มเลือดหมูป้าแป๊ดนะฮะ ทำเลทองมากๆตรงนี้ฮะทุกคนจากลูกค้าแบบเห็นชัดโดดเด่นรสชาติเลิศแล้วก็ขายดิบขายดีใต้ต้นพุทราฮะทุกคนต้นพุทราเป็นไม้ต้นไม้ประวัติศาสตร์อย่างที่บอกนะฮะเห็นไหมข้างในจะปลูกเต็มเนี่ยฮะเห็นเจดีย์วัดพระศรีสรรเพชรมงคลบพิตรแล้วก็พระที่นั่งสุริยะอมรินทร์ป้ารู้ไหมตรงนี้เป็นพระที่นั่งสุริยะอมรินทร์นี่ไงที่พม่าเผาที่พระเจ้าเอกทัตขึ้นครองราชย์ตรงนี้ฮะเนี่ยเห็น
ใช่เปล่าโจ๊ก
ใช่เขาเขียนป้ายว่าผมไปมาหลายรอบแล้วแล้วไปอีกนิดนึงก็ที่นั่งบรรยงรัตนาถที่พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระก็อยู่ตรงสวยมากทุกคนจ้ะเนี่ยเดินลัดเข้าไปในนี้ได้เลยทุกคนจ้ะนี่ฮะ
ว่าเมื่อกี้อ่านสั่งไปด้วยใช่ปะ มีสามถ้วยปกตินะเขาบอกเอาแต่ไส้เอาหมูผัก
ค้าจะมาเยอะมากเลยทุกคนจ้ะ รถปะไปนั่งกันเดี๋ยวคุณจะได้นั่งทาน นะฮะ
อะไรจะเนื้อหมู